ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SME Zone by ชุมทางอาชีพ รายการดีๆ ที่จะนำเสนอเรื่องราวของธุรกิจที่น่าสนใจ จากประสบการณ์โดยตรงของเจ้าของธุรกิจ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเงินสร้างอาชีพ และในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับธุรกิจสักคิ้วลายเส้น ที่มีรายได้วันหนึ่งหลายหมื่นบาท กระแสแฟชั่นนี้แม้ว่าจะเกิดในบ้านเรามาได้สักพักหนึ่งแต่ธุรกิจนี้ก็ยังมาแรงไม่หยุดยั้งค่ะ และหนึ่งในสถาบันสักคิ้วลายเส้นที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ตอบโจทย์การสักคิ้วคุณภาพดี ก็คือสถาบันออกแบบคิ้วลายเส้นนัดกับณัฐ และในวันนี้ค่ะเราจะไปคุยกับคุณณัฐวดีแก้วคงดล เจ้าของธุรกิจที่กวาดรายได้จนติดอันดับมีผู้มาใช้บริการมากที่สุดแห่งหนึ่งค่ะ
ชื่อณัฐวดีแก้วหงดลนะคะ เปิดธุรกิจทำคิ้วมาประมาณ2 ปี เริ่มแรกเปิดจากการทำคิ้วมาก่อน ยังไม่ได้เปิดสถาบัน ยังไม่ได้เปิดสถาบันการสอนเลย เริ่มเปิดสถาบันมาแล้ววันสัก 4-5 เดือนโดยประมาณนะคะ คิดว่าคนไทยมีปัญหากับคิ้ว คนทั่วโลกมีปัญหากับการเขียนคิ้วเยอะมาก เมื่อก่อนเราทำงานเป็นพนักงานประจำบริษัทหนึ่งเราไม่ได้เป็นนักธุรกิจ เพื่อนร่วมงานก็เอาคิ้วมาให้เราเขียน เอามาให้เรากันเราเขียน เราคิดว่าเอ๊ะทำไมคนให้เรากันคิ้วเขียนคิ้วมันเยอะจังเลย เราก็คิดว่า ธุรกิจนี้มันก็น่าจะไปได้ ก็เลยเริ่มมองมาเป็นธุรกิจ เปลี่ยนแนวคิดจากพนักงานประจำเฮ้ย ลองเอาเงินสักก้อนหนึ่ง เงินก็ไม่เยอะหรอก เอามาลงทุนเรียน ใช่ เอามาลงทุนเรียน ก็มาลงทุนเรียน เรียนปุ๊บถามว่าเรียนแล้วมีลูกค้าเลยไหม ไม่มีลูกค้าเลย แต่ถามว่าเรียนจบแล้วมีลูกค้าเลยไหม มีคนให้เรามาลอง แต่ทำสวยไหม ไม่สวยค่ะ ทำไม่สวยเลย ไม่ได้ฝึกกับคนนะคะ อันนี้บอกได้เลยว่าฝึกกับหนังเทียม หนังที่เป็นหนังเทียม แล้วก็ฝึกอยู่งั้นอะฝึก 24 ชั่วโมงก็ฝึก เป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำจริง หาจุดบอดของตัวเอง ว่าตรงนี้มันไม่สวยเพราะอะไร ทำคิ้วคนไม่สวยเพราะอะไร แก้ไขจุดบอดของตัวเอง พอเริ่มมั่นใจ ฝึกฝนจนมั่นใจ แล้วก็ลองไปทำกับคน จุดบอดตรงนั้นก็จะหายไป ปัญหาทุกอย่างก็เกิดขึ้น อันนี้เอาประสบการณ์ตัวเองมาเล่าเลย ใช่ ให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด เอาประสบการณ์ตัวเองมาเล่าเลย ทำงานประจำไปด้วย เปิดร้านไปด้วย ดูแลลูกค้าด้วย ทุกอย่าง ต้องคิดตลอดเวลา ทุกคนอาจจะทึ่งในตรงนี้ว่าทำได้ยังไง ทำงานประจำ8 เดือน เปิดร้านมา8 เดือน ไม่มีวันหยุดเลยแม้แต่วันเดียว วันที่หยุดจากงานประจำคุณต้องไปไหน คุณต้องอยู่ร้าน ลูกน้องไม่มีเลยแม้แต่คนเดียว ลูกค้าวันหนึ่งมารับบริการเยอะมาก เราต้องเซตเวลาทำยังไงก็ได้ให้ทำงานประจำกับทำคิ้วไปด้วย ไม่ให้มันเสียทั้งงานประจำแล้วก็เสียทั้งร้านคิ้ว ลูกค้าก็ต้องดูแลอย่างเต็มที่ พอเข้าไปในงานประจำปุ๊บ ตัดดีลีทเรื่องการทำคิ้วไปเลย อยู่ร้านคิ้ว เราเป็นผู้บริหารร้านคิ้ว เราดูแลลูกค้า เราทำหน้าที่ตรงนี้เต็มที่ พอหลังจากนั้นปุ๊บ เราไปเป็นลูกน้องคนอื่น เราก็ต้องตัดหน้าที่ตรงนั้น เป็นเจ้าของร้าน กลับไปเป็นลูกน้องเขา ต้องแยกให้ออกนะคะ คุณอย่าเอาตัวเอง งานประจำกับงานเสริมมารวมกันเด็ดขาด คนที่กำลังตัดสินใจที่จะทำธุรกิจบอกได้เลยว่า อย่าเอางานประจำกับงานเสริม ทุกอย่างอย่าเอามารวมกันเด็ดขาด ถ้างั้นคุณจะเสียทั้งสองอย่าง ไม่ได้ดีอะไรเลยสักอย่างเดียว ลูกค้าทุกคน รายการทีวี รายการหนังสือ นักเรียนทุกคนถามหมด ไม่มีใครไม่ถามเลย ว่านัดกับณัฐมาได้ยังไง ก๊อปปี้รายการหรือเปล่า นัดกับณัฐเราก๊อปปี้หนังมาหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่ใช่ ไม่ใช่เลย ตัวเราเองชื่อณัฐ ชื่อเล่นชื่อณัฐ ณัฐ นอนเนนหายกาศถอฐานมาจากชื่อเรา แต่คำว่านัดตัวแรกเนี่ยคือนัดพบ ใช่ค่ะ นัดพบ นัดกับนัด คือนัดพบกับนัด ใช่ เป็นชื่อภาษาไทยที่จำง่ายที่สุด ค่ะ หลักสูตรที่อาจารย์สอนคิ้วลายเส้นเนี่ยจะเน้นไปที่ลาย 3D ลาย 6D ลาย 3D ลาย 6D แล้วก็จะแถมนะคะ ก็คือหลักสูตรที่แถมเนี่ยก็จะมีหลักสูตรสักปากที่แถม แล้วก็สักตา เทคนิคการสักปากสักตาอันนี้เป็นทฤษฎี ทีนี้ออกใบรับรองจริงเราจะออกใบรับรองแค่คิ้ว ปากกับตาไม่มีใบรับรองทางสถาบันเรา แต่เราจะแถมให้เทคนิคการทำทุกอย่างเราจะแถมให้ ถามว่าระยะเวลาในการเรียนนานไหม บอกได้เลยว่าสอนตลอดชีวิตค่ะ มีปัญหาอะไรเข้ามาได้ตลอด งานฝีมือไม่สามารถกำหนดเวลากับใครได้เลย ไม่จำกัดชั่วโมงเลยว่าเรียน3วัน7วัน6วันกำหนดไม่ได้เลยงานฝีมือกำหนดตรงนี้ไม่ได้ บางคนไม่มีพื้นฐานการทำคิ้วมาเลย ไม่มีพื้นฐานการเรียนมาเลย จะมากำหนด3วัน ก็ไม่ได้ คุณกลับไปคุณก็ไม่ได้อะไร ใช่ คุณอาจจะเรียนทฤษฎี basic พื้นฐาน 3 วันที่เหลือก็แล้วแต่คุณ คุณเข้าเรียนมีเวลามาเรียนกับเราได้กี่วัน เราอัดให้คุณเต็มที่ เราเปิดสอนวันจันทร์อังคารวันพุธวันศุกร์เสาร์อาทิตย์9 โมงถึงบ่าย 3ไม่มีพัก หลังจากนั้นปุ๊บเราหยุดสอน ใช่ ใช่ค่ะ มีเทคนิคสอนเรื่องความสะอาดเรื่องความปลอดภัยที่แตกต่างจากที่อื่น ก็คือสอนเรื่องคิ้วลายเส้น ความสวยความงาม แล้วก็สอนสักปากชมพู
How'd we end up this way? See me nervously pulling at my clothes and trying to look busy.
อันนี้ เป็นเครื่องมือที่ไม่สามารถใช้แล้วทิ้งได้ เราก็ต้อง มีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อที่ถูกต้อง ถ้าเกิดแช่แอลกอฮอล์แล้ว 30 นาทีสามารถเข้ามาอบฆ่าเชื้อในนี้ได้ ก่อนที่เราจะใช้เราจะพันแรปทุกคนทุกครั้งทุกเคส เข็มใช้คนต่อคนเน้นเรื่องความสะอาดและปลอดภัยกับลูกค้าเป็นหลัก แล้วก็ตรงนี้เราจะนำไปสอนนักเรียน หรือว่าทุกคนที่มาเรียนกับสถาบันเราเราจะเน้นเรื่องความสะอาดเป็นหลักเลยค่ะ มีตัวอย่างอย่างเช่นนักเรียนที่เรียนกับเราไปชื่อคุณมนตอนนี้อยู่สกล คือตอนแรกคุณมนทำงานประจำอยู่ แล้วก็ตัดสินใจมาเรียนกับเราแล้วก็เปิดร้าน ตอนนี้คุณมนมีรายได้จากอาชีพนี้ ก็เลยตัดสินใจมาทำอาชีพนี้โดยตรง ถามว่าคุณมน10 วันได้แสนกว่าบาทประสบความสำเร็จไหมไม่ใช่ เราบอกได้เลยว่าไม่ใช่ คุณมนจะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ คุณมนต้องอยู่ได้ยาวนาน ไม่ใช่ว่ารายได้ที่เข้ามาในภายในเดือน2 เดือน3 เดือน คุณมนต้องประกอบอาชีพนี้ได้นานๆ คุณมนถึงจะสำเร็จในอาชีพนี้ คนที่กำลังตัดสินใจทำคิ้วหรือว่าตัดสินใจทำธุรกิจ บอกได้เลยว่าธุรกิจทุกอย่างมีความเสี่ยง คุณจะเก่งแค่ไหนคุณก็มีความเสี่ยง ความเสี่ยงทุกอย่างหลายปัจจัยมาก จะความเสี่ยงเรื่องเงิน ความเสี่ยงเรื่อง ปัจจัยทุกอย่างมีปัจจัยแห่งของความเสี่ยงหมด ทีนี้เราจะมา สรุป อีกทีว่า คนที่จะตัดสินใจทำธุรกิจตรงนี้จะต้องมีการตัดสินใจยังไงบ้าง 1. คุณต้องมีความมุ่งมั่น รักในอาชีพการบริการ คุณต้องดูแล คุณต้อง take care คุณต้องดูแลลูกค้า คุณต้อง ถ้าจะเปิดสถาบัน คุณก็ต้องดูแลนักเรียน ถ้าคุณจะรับทำคุณก็ต้องดูแลลูกค้า การบริการหลังการขายของคนไทยเป็นที่สำคัญ การเป็นมิตรกับลูกค้าเป็นอะไรที่สำคัญมาก คนที่จะก้าวเข้ามาสู่การทำธุรกิจ คุณต้องประเมินตัวเองก่อน ว่าคุณพร้อมไหม ในทุกๆอย่างที่จะมาทำธุรกิจ ปัจจัยทุกอย่างเอามาประเมินดู แล้วมาดูตัวเองว่าคุณพร้อมที่จะทำธุรกิจไหม การทำธุรกิจไม่ยาก ขอให้มองตัวเองตลอดเวลา แล้วเอาจุดบกพร่องทุกคอมเมนต์เอามาปรับปรุงและแก้ไข ห้ามโกรธหรือห้ามเกลียดคนอื่นที่จะมองตัวเอง ในแง่ลบโดยเด็ดขาด เราต้องมองว่าโอเคเขาคอมเมนต์เรา เราเอาตรงนั้นมาแก้ไข แก้ไขให้ตรงจุดเขาคอมเมนต์เรามาเราแก้ไข ทุกคอมเมนต์มีประโยชน์ต่อเรา หรือว่าทุกคนที่กำลังจะตัดสินใจเรียน ไม่ต้องเรียนนัดกับณัฐก็ได้ เรียนกับที่ไหนก็ได้ เรียนพื้นฐานกับที่ไหนก็ได้ แต่ขออย่างเดียวว่าคุณต้องไปดูแลลูกค้าให้ดี เพราะว่าเราดูแลลูกค้าดี ผลดีก็กลับมาหาเรา ใช่ จะจบจากสถาบันไหนก็ได้ คือจบจากที่ไหนก็ได้ ไม่ใช่ฝีมือดีอย่างเดียว แต่ไม่ดูแล ไม่ take care หรือว่าไม่พูดไม่คุยกับลูกค้าเลย ไม่ consult ลูกค้าเลย มันไม่ใช่ เราต้องพูด ต้องคุย ต้องให้ความอบอุ่นกับลูกค้าด้วย ลูกค้าเป็นยังไง เจ็บไหม ทุกคนทำได้ ไม่ต้องฝืนหรอก คือทุกคนทำได้เหมือนเราดูแลลูก ดูแลพ่อ ดูแลแม่ ทำสวยไม่สวยเนี่ย ฝึกได้ แต่ตรงเนี้ยบอกได้เลยว่าสำคัญมาก ใช่ค่ะ เพราะช่างทุกคนทำได้แบบนี้นะ ลูกค้าจากที่จะติดฝีมือก็จะมาติดช่าง เริ่มทำธุรกิจนี้มาก็จะบอกเลยว่าถ้าเราจะทำตรงนี้จริงๆ เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุด เรามีหน้าที่ทำอะไร หน้างานตอนเนี้ยเราทำอะไร เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด เราจะเป็นลูกน้องใครลูกจ้างใครทำให้มันดีที่สุด
ชื่อโบตันค่ะทำอาชีพเสริมสวยอยู่ค่ะ ที่เลือกมาเรียนที่สถาบันนัดกับณัฐนี่เพราะว่าเราอยากมีรายได้เสริม มาเรียนที่นี่แล้ว ก็คือเราก็ประทับใจนะคะ รูปคิ้วที่นี่สวยมากลายเส้นสวยมาก แล้วก็เราทำออกไปลูกค้าก็ติดใจค่ะ แล้วก็เราก็มีรายได้เพิ่มกับที่นี่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเกียรติกาสมัยเอี่ยมนะคะ ชื่อเล่นชื่อกิฟค่ะ ปัจจุบันนี้ก็คือทำอาชีพประจำอยู่ก็คือเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ที่ตัดสินใจมาทำคิ้วมาเรียนคิ้วกับอาจารย์ร้านนัดกับณัฐนะคะ คือหนึ่งคือเป็นเพราะว่าตัวเองมีปมด้อยเรื่องคิ้ว เป็นคนไม่มีคิ้วได้เห็นจากในไลน์อะค่ะลูกอาจารย์เนี่ยมีลูกค้าเยอะมาก แล้วก็แบบเส้นพลิ้วดูเป็นธรรมชาติแบบเนี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยอาจารย์ทำสวยนะ น่าสนใจก็เลยตัดสินใจที่จะมาเรียนและอีกอย่างหนึ่งคือ ราคาก็ไม่แพงอะค่ะ แล้วก็ มันสามารถไปต่ออาชีพได้เป็นรายได้เสริมของตัวกิ๊ฟเองด้วยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาเรียนกับอาจารย์นัดกับณัฐที่นี่อะค่ะ